เพราะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนไปภาวนาประเภทที่ใช้ความคิดไปก่อน ในวิธีหนึ่งก็คือการระลึก ในอยู่ในศีลของตัวเองแต่ละข้อ การที่เราสำรวม การที่เราไม่เคย ข้อนี้ไม่เคยขาด ทั้งๆที่มีอะไรยุบยวนไปก็ตาม เราก็รักษาศีลข้อนี้ได้เป็นข้อๆไป ถ้าได้ทั้งหาข้อ จิตก็จะเกิดปิติ บางทีแค่ขอศีลจากพระ หรือฟังพระสวด หรือคนอื่นสวดศีลห้า โอ้โหหนึ่งหนึ่งมีครบเลย เราเป็นผู้ถือศีลตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน จิตใจเนี่ยสงบ เกิดปิติ เร็วกว่าดูลมหายใจได้เร็วกว่าวิธีอย่างอื่นได้เยอะ นั้นความมันเป็นความรู้สึกที่เลิศมาก ประเสริฐมากที่ว่าเราเป็นผู้ที่รักษาศีลได้สมบูรณ์ ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอน สิ่งนี้แหละที่คนผิดศีลจะไม่มีทางรู้ได้ นั้นถ้าเรามีเป้าหมายชีวิต ในการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ในการสร้างประโยชน์ตน สร้างประโยชน์คนอื่น สร้างความสุขตน สร้างความสุขคนอื่น เราก็จะเห็นว่าการดื่มสุรามันผิด มันผิดตรงที่ว่า มันทำให้เราเข้าไม่ถึงสิ่งที่เรากำหนดไว้เป็นเป้าหมายชีวิต ทีนี้ศีลห้าก็ยังเป็น เอ่อ เป็น รูปแบบมันก็เป็นมาตรฐาน กว้างๆ แต่ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะไม่ผิดศีล โดยตรง แต่ มัน ไม่ได้ผิดศีลเป็นสิกขาบทต่างๆ แต่ผิดศีล ในความหมายว่าการกระทำและการพูดโดยอำนาจของกิเลส การกระทำและการพูดที่เพิ่มกิเลส อันนี้ก็คือศีลในความหมายภาคปฏิบัติ เรามาถึงคำถามเรื่องการเล่น slot machine มันผิดศีลข้อที่หนึ่งไหม ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ โอ้ ไม่ ศีลห้าไม่เห็นจะผิด น่าจะทำได้ แต่ว่า อันนั้น อันนั้นก็คือคิดแบบ แบบทนายความมากกว่า ใช่ไหม สิ่งไหนไม่ผิดกฎหมาย ฉะนั้นฉันก็ทำได้ เขาจับไม่ได้หรอก ไม่ติดคุกติดตารางทำไปเลย แต่เราก็ต้องดูผลที่เกิดขึ้นในชีวิต เวลา ที่เราใช้ โดยไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ถ้าเรามี ถ้าเรามีอายุยืนเป็นร้อยๆปี พันๆปี เล่น slot machine บ้างก็ไม่เป็นไร แต่กลัวว่าชีวิตเราไม่ถึง เราก็มีการไม่รู้กี่ปีใช่ไหม ถ้าโชคดีมีบุญน่าจะได้ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี แต่เราก็ไม่มีเครื่องรับประกันว่าจะถึง ดังนั้น เพราะนั้นเวลามันมีค่า การการเล่นอย่างนี้มัน มันก็ หนึ่งมันก็ไม่ได้ไม่ให้ความสุขที่เราต้องการในความสุขที่ ลึกกว่านั้นที่ fulfilling กว่านั้นมันมีอยู่ แล้วก็ ข้อคิดอย่างหนึ่งคือความสุขความบันเทิงทั่วๆไป มันเรา ไม่ได้ถือว่าเป็นความชั่วเป็นสิ่งเลวร้ายอะไรมันไม่ไม่ต้องไป ไปว่ารุนแรงถึงขนาดนั้น แต่ว่าเป็นความ ความจริงที่เห็นได้ไม่ยากว่า ถ้า สมมติว่าเอ่อเราอยู่ใน ในบ้านซึ่งหลายชั้น ถ้าเราอยู่ชั้นล่างเราไม่ได้อยู่ชั้นบนใช่ไหม ชั้นล่างอาจจะน่าอยู่ แต่ตราบใดที่เราอยู่ชั้นล่าง เราก็ไม่ได้อยู่ข้างบน ก็แค่นั้น ถ้าเราอยู่ชั้นล่างกับการเล่น slot machine ชีวิตเราก็จะจบอยู่แค่นั้น เราก็จะอยู่แค่นี้ แต่เมื่อชั้นบนมีอยู่และก็น่าอยู่กว่า ก็ก็ต้องมีการเสียสละในความสุขเล็กๆน้อยๆที่ ได้จากการอยู่ชั้นล่างเพื่อจะมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปข้างบน มันก็แค่นั้น เดี๋ยวนี้อาตมาเดินทางตลอดก่อนมาเมืองไทยไป ประเทศ ภูฏาน เป็นประเทศที่น่าสนใจ หลายประการ ประการสำคัญคือการพัฒนาประเทศ เอา จี เอ็น เอช เป็นเป้าหมายไม่ใช่ จี ดี พี จี เอ็น เอช ของเขาคือ Gross National Happiness ฮัลโหล ไม่ เราต้อง เห็นป่ะ ชิดกับไมโครโฟนเป็นนักร้อง อาตมาเล่านิทานให้นักเรียนฟัง จะเล่าให้โยมฟังต่อ เปลี่ยนบรรยากาศ เล่านิทาน มันเป็นนิทานเรื่องกบสองตัว อยู่ในฟาร์ม ทีนี้แม่บ้าน จะไป รีดนมอยู่ในโรงวัว รีดนมแล้ว นมสดอยู่ในเหยือกใหญ่ แม่บ้านได้ยินเสียงลูก ร้องไห้ ก็เลย วาง เหยือกนมสดไว้ก่อน รีบกลับไปดูลูก พอดีกบสองตัวคิดอยากไปเที่ยว โรงวัว ได้ยินแต่เสียง วัวไม่เคยเห็นตัวอยากไปดู เข้าไปในโรงวัว แล้วก็ กระโดดไปมา <coughs> เห็น เหยือกนมสดเกิดสนใจว่ามันคืออะไร กระโดดขึ้นไปลงไปในนมสดออกไม่ได้ จะทำยังไง ต้องว่ายน้ำ ว่ายน้ำ <coughs> เอาตัวรอดก่อน ทีนี้ กบตัวหนึ่งนี่ไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยมีกำลังใจ ผมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว กบอีกตัวหนึ่ง สอน ให้ สอนเพลง สอนให้ร้องกับตัวเอง เนี่ยจะร้องเป็นจะว่าเป็นภาษาอังกฤษ ว่า never give up, never give up, however long the day, never give up, never give up until you find the way. นี่ประเทศภูฏานเด็กทุกคนเรียนเป็นภาษาอังกฤษตั้งแต่ สี่ห้า ขวบ ไม่ว่าโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชน เก่งภาษาอังกฤษมากๆเลย ถึงปห้า ปหกเนี่ยภาษาอังกฤษดีกว่าเด็กอังกฤษเสียอีก จริงๆฮะ คือไม่ได้พูดเป็นแสลงไม่ได้คือถ้าพูดภาษาแม่เนี่ยพูดทีนี้ยิ่งเป็นวัยรุ่นนี่พูดไม่ชัดพูดฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยพวกนี้ <laughs> พูดชัดมากก็ใช้ภาษาได้ดี เดี๋ยวอาตมาก็เล่าว่า กบสองตัวนี่ว่ายน้ำรอบรอบรอบ นี่ก็ never give up never give up เด็กนี่ฟังแค่รอบเดียวก็ร่วมได้เลยสี่ร้อยห้าร้อยคนเราก็พูดพร้อมกันเลย never give up never give up however long the day never give up never give up until you find the way ว่ายว่ายรอบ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 สุดท้ายกบตัวนี้กบตัวหนึ่งไม่ไหว ตาย จมน้ำอีกตัวหนึ่งไม่ยอม never give up never give up however long the day never give up never give up until you find the way ว่ายไปหลายชั่วโมง <coughs> ไม่รู้แม่บ้านหายไปไหน สุดท้าย เหยียบอะไรสักอย่าง เอ๊ะมันคืออะไรฮะ มันไม่ใช่นมนะเหยียบเหยียบเอ๊ะมันดู เป็นเนย โอ้โห ตัวเองว่ายน้ำปั่นนมเป็นเนยได้ ได้กำลังใจก็เลยยิ่งว่ายน้ำกันใหญ่ นมก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเนย แล้วก็ใช้เนยเป็นเป็นไดออกเอาตัวรอดได้ สอนเด็กๆเรื่องความสำคัญของความ ความเพียรของความใจสู้ เด็กๆก็ชอบ ตอนนี้เรากลับมา ครูใหญ่ ภูฐานก็ส่งอีเมลถึงลูกศิษย์บอกว่าตอนนี้ ก็เข้าในหลักสูตรโรงเรียนแล้วก็ไปขึ้นกระดานดำ Never give up, never give up. However, however long the day, never give up, never give up until you find the way. ความความเพียรพยายามจึงเป็น หลักสำคัญ นี่บางคน ก็สงสัยเหมือนกันว่าต้องปฏิบัตินานเท่าไหร่จึงจะได้ผล ทีนี้เรารับรองไม่ได้เราดูปฏิทินไม่ได้หรอก ทีนี้อาตมาว่า เรา เราตั้งใจที่ ความเพียร ดีกว่า อาตมาตอนตอนที่ เคยบริหารวัดเป็นเจ้าวาด เคยพูดกับลูกศิษย์ลูกหาว่า ผมนี่ไม่ต้องการให้ลูกศิษย์ทุกรูปเก่ง ไม่ได้หวัง ขนาดนั้น แต่สิ่งที่หวังและต้องการจากลูกศิษย์คือความจริงใจ และความพยายาม ว่าจะให้ ลูกศิษย์ ทุกรูป บรรลุมรรคผลนิพพานอะไรก็ไม่หวัง แต่ขอสิ่งที่หวังสิ่งที่ขอร้อง คือทุกคนพยายาม ความพยายามไม่เหลือวิสัยของใครนะ เรื่องจะประสบผลสำเร็จระดับใดระดับหนึ่งนี่ไม่แน่นอน รับรองไม่ได้ แต่ที่รับรองได้ก็คือความพยายาม ถ้า ก่อนไปจำวัดตอนกลางคืนเนี่ยถ้า สรุป ว่าวันนี้ได้ทำอะไรบ้าง รู้สึกว่าก็ดีมากไม่ดีมั่งขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าได้พยายาม ตลอด ไม่เคยยอมแพ้ กิเลส อย่างนี้เลยว่าใช้ได้ก็ต้องมีผล ในที่สุด ที่ในการ ในการภาวนาเช่นนี้ ก็ทำให้เรา เริ่มจะเข้าใจความเป็นที่พึ่งของตน ในการระบบการศึกษา ของพระพุทธเจ้าที่ได้กล่าวถึงเช้านี้ ความเพียรพยายามจึงมีบทบาทสำคัญพร้อมกับเรื่องสติ ทีนี้ เราเคยสังเกตไหมว่าพระพุทธองค์คงสังเกตแน่ว่าพระพุทธองค์ สอนคุณธรรมต่างๆหรือว่าสอนกิเลสต่างๆท่านจะสอนเป็นกลุ่ม สามข้อมั่งสี่ข้อมั่งห้าข้อมั่ง เราทำไมมันเป็นเช่นนั้น หลายคนอาจจะเข้าใจว่า เพื่อความ สะดวกในการท่อง ซึ่งก็มีส่วนอยู่เหมือนกัน แต่ เหตุผลสำคัญก็คือคุณธรรมต่างๆมักจะเป็นกลุ่มคือทำงานร่วมกันมีผลต่อกันและกัน ยกตัวอย่างเรื่องอินทรีย์ห้า หรือพละห้ามีห้าข้อ พวกเราก็คงรู้ดีแล้วใช่ไหม ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา แล้วทำไมพระพุทธเจ้าเอาเป็นกลุ่มหนึ่ง คือ เริ่มต้นด้วยศรัทธา ศรัทธาใน ในทางพุทธศาสนาจะมีอะไรบอกไหมว่าถูกต้องแล้วข้าพเจ้ามีศรัทธาตามหลักพุทธศาสนาแล้ว ก็มีฮะคือวิริยะเป็นตัวพิสูจน์ คือเป็นคำเป็นข้อที่สอง ทำไมเป็นเช่นนั้น คือเมื่อเช้านี้ก็ได้บอกแล้วว่า เราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง ความเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าคือเชื่อว่ามนุษย์คนหนึ่งตรัสรู้จริง ซึ่งนำไปสู่ความเชื่อว่ามนุษย์มีศักยภาพที่จะตรัสรู้จริงซึ่งนำไปสู่ความเชื่อว่าข้าพเจ้าซึ่งเป็นมนุษย์คนหนึ่ง มีศักยภาพที่จะตรัสรู้จริง แล้วการปฏิบัติเพื่อ การตรัสรู้นั้น